ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์อีกเช่นเคยนะ และคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดน ก็จะเป็นตอนที่ หก แล้วนะฮะ สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง wetv เลย เอาละจะหากทุกท่านพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มสปอยตอนที่ หก กันเลยครับ ตอนที่ หก หลังจากเลิกเรียนเนี่ยวีฮาวเขาก็รีบวิ่งกลับหอตัวเองเลยครับ เวลาเดียวกันนั้นทางหวังตงเองก็กำลังอาบน้ำอยู่ ไม่นานวินฮาวเนี่ยก็ได้เปิดประตูเข้ามาและพูดว่าทำไมพี่หวังตงเนี่ยถึงไม่รอเขาบ้างกันเลยล่ะ แต่พอหันไปเนี่ยก็พบว่าหวังตงเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่แล้วนะ และพอหวังตงได้เห็นวินฮาวเนี่ยเขาก็กรี๊ดออกมาเลยครับ พร้อมกับปาของไล่วินฮาวออกไปจากนอกห้อง หวังตงเขาก็ได้บอกกับวินฮาวว่า ถ้าจะเข้ามาก็ควรจะเคาะประตูก่อนนะ วินฮาวที่ได้ยินภาพนั้นเนี่ยก็ได้ขอโทษเลยครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมตงเขาจะต้องขอโทษด้วย อีกอย่างเป็นผู้ชายด้วยกันก็ไม่จำเป็นต้องอายกันด้วยนี่นา ระหว่างนั้นถังหยาก็ได้มาโผล่ข้างหลังของวินฮาวก่อนที่จะได้พาวินฮาวไปยังที่แห่งหนึ่ง ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นตลาดนะ ว่าแล้วถังหยาก็ได้เปิดผ้าคลุมที่คลุมอะไรบางอย่างอยู่ออก ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นรถอันนึงเลยครับที่เป็นรถขายปลาย่าง ก่อนหน้านี้ถังหยาเคยบอกกับวินฮาวว่าเธอจะพาวินฮาวมาหาเงินใช่ไหมคือเธอจะให้วินฮาวเนี่ยย่างปลาขายเพื่อหาเงินนั่นแหละ เธอเนี่ยก็ยังบอกอีกด้วยว่าคนรู้จักของเธอนะครับที่ทำการย่างปลาขายเนี่ยก็ได้เงินดีพอสมควรเลยล่ะนะแต่ถ้าหากเป็นวินฮาวย่างเนี่ยก็น่าจะได้เงินมากขึ้นไปอีก พร้อมกับเธอที่ได้ชมทักษะการย่างปลาของวินฮาวด้วยแหละวินฮาวเนี่ยเขาก็ได้ใช้จิตตัวจับแล้วครับในการย่างปลาเรียกได้ว่าละเอียดยิบทุกเม็ด ระหว่างนั้นวินฮาวก็ได้ถามกับถังหยาศิษย์พี่เป่ยเป่ยไม่ได้มาด้วยอย่างนั้นหรอ ถังหยาก็เลยบอกว่าเรื่องเล็กแค่นี้ไม่ควรจะไปรบกวนศิษย์พี่เป่ยเป่ยหรอก เจ้าก็รีบย่างปลาไปซะ เดี๋ยวข้าจะเป็นลูกมือให้เอง ไม่นานวินฮาวเนี่ยก็ได้ย่างปลาจนเสร็จ ส่วนถังหยาก็ได้นำปลาออกไปแนะนำกับลูกค้า แต่ก็นั่นแหละครับเธอเนี่ยขายไม่เป็นเรียกได้ว่าขายไม่ออกเลยก็ว่าได้ แถมก็แล้วลดราคาก็แล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครซื้อเลย จนกระทั่งมาแจกฟรีแหละนะ แต่มันก็ยังไม่มีใครซื้ออยู่ดี ถังหยานี่ก็ถึงกับไม่เข้าใจทำไมปลาที่อร่อยแบบนี้เนี่ยถึงไม่มีคนซื้อกันนะ ไม่นานก็ได้มีตาลุงคนนี้เลยครับเข้ามาลองของฟรี พอเขาได้กินปลาของวินฮาวเข้าไปคำแรกเท่านั้นแหละและได้เลยว่าเหมือนกับลอยอยู่ในทุ่งของปลา ก่อนที่เขาเนี่ยจะได้พูดออกมาอย่างเสียงดังว่ามันโคตรจะอร่อยเลยทำให้ทุกคนที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยก็รีบแห่กันมากินฟรีเลยครับ จนในตอนนั้นถังหยาก็ต้องบอกว่าอีเวนต์สำหรับแจกฟรีนั้นจบลงแล้ว ถ้าอยากจะกินต่อเนี่ยก็จงซื้อซะ นั่นแหละครับ หลังจากนี้เนี่ยก็เรียกได้เลยว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขึ้นราคาก็ยังขายดีอีก จนในตอนนั้นก็ได้มีสาวสวยคนนี้ ที่ลือกันว่าเป็นสาวสวยอันดับที่หนึ่งด้านนอกเจียงหนานเลย เธอก็ได้เข้ามาถามราคาปลาของฮั่ววินฮาวเลยฮะ วินฮาวเนี่ยก็ได้บอกว่าราคาตามป้ายเลย เธอจะเห็นแบบนั้นจึงได้บอกว่าราคาปลาย่างของวินฮาวเนี่ยมันแพงเกินไปนะ ถ้าคิดถึงต้นทุนและฝีมือของวินฮาวแล้ว อย่างมากก็ได้แค่เหรียญวิญญาณทองสำริดสามเหรียญเท่านั้น ทางยาที่ได้ยินแบบนั้นก็เกิดอาการไม่พอใจเลยฮะ แต่ระหว่างนั้นวินฮาวก็ได้บอกว่าราคาปลาของเขานั้นมันไม่เท่ากัน เลขอย่างปลาในวันนี้ของเขาก็ขายหมดแล้ว พอผู้หญิงคนนั้นได้ยินแบบนั้นเนี่ยเธอจึงได้บอกว่าเอาไว้เธอจะมาชิมทีหลังก็แล้วกัน และก็ต้องขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อกี้ด้วย เธอแค่คำนวณเท่านั้น ว่าแล้วเธอก็ได้เดินจากไป ระหว่างนั้นก็ได้มีคนปาเหรียญทองอันนึงเลยครับมาใส่หัววินฮาวในตอนนั้นถังหยาเนี่ยก็ได้ปามีดสกัดเอาไว้ก่อนที่ไอ้ชายหน้าหล่อที่ปาเหรียญมาเนี่ยจะได้เข้าไปโจมตีวินฮาวไอ้ชายคนนี้นะครับมันเป็นนักเรียนปีสี่ฉุยซานซื่อแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีเปยๆเลยครับเข้ามาโจมตีสกัดกั้นเอาไว้ส่วนถังหยาเนี่ยก็ได้ช่วยหวีหาเอาไว้พร้อมกับที่ได้ใช้เข็มโจมตีไปที่ไอ้หมอนั่นไอ้ฉุยซานซื่อเนี่ยมันก็ได้ใช้พัดของมันเลยครับรับการโจมตีของถังหยาเอาไว้แต่มันก็ยังมีหนึ่งในเข็มนั้นนะครับเล็ดลอดเข้าไปได้โจมตีโดนตัวของมันเต็มๆแต่ถึงกระนั้นไอ้ฉุยซานซื่อเนี่ยมันก็ยังเตะหน้ารอนะฮะทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนที่มันจะได้บอกกับถังหยาว่าอย่าคิดว่าข้าไม่กล้าโจมตีเจ้าละถังหยาที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็รีบท้าทายเลยสิฮะระหว่างนั้นเนี่ยเปยๆก็ได้พูดขึ้นมาว่าเจ้ารังแกศิษย์น้องของข้าวันนี้เจ้าจะต้องให้คำอธิบายที่เหมาะสมไม่ก็พวกเราก็เข้าไปที่เขตพรหมยุทธ์และตัดสินแพ้ชนะกันไปเลยไอชวีซานซื่อก็ได้ตอบกลับไปว่าเจ้านั้นเป็นศิษย์น้องของเจ้าอย่างนั้นหรือเขาไม่ให้เกียรติเจียงหนานก็เท่ากับไม่ไว้หน้าข้าทางยาที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดสวนกลับมาว่าปลาส่วนนั้นเนี่ยหวีห่าวเป็นคนเก็บเอาไว้ให้กับเธอก่อนที่เธอน่ะจะรีบบอกให้เปยเปยเนี่ยจัดการมาเลยค่ะศิษย์พี่ชวีซานซื่อเมื่อได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็รับคำท้าของเปยเปยเลยครับก่อนที่จะได้ชวนเปยเปยเนี่ยไปที่ลานประลองและทุกคนเมื่อรู้เรื่องนั้นเนี่ยก็รีบไปดูกันเลยครับเรียกได้ว่างานประลองเนี่ยจัดขึ้นซะใหญ่โตเลยทีเดียวหวีห่าวก็ได้ถามกับถังหยาเลยครับว่าทำไมการประลองของทั้งสองคนนั้นถึงได้ดึงดูดคนมากถึงเพียงนี้ถังหยาจึงได้บอกว่าแน่นอนสิก็เพราะทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งนะครับคนหนึ่งเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องวิญญาณยุทธสายโจมตีส่วนอีกคนขึ้นชื่อเรื่องวิญญาณยุทธสายป้องกันตัดภาพมาที่ห้องเตรียมตัวไอชีวิซานซื่อที่มันโดนเข็มของถังหยาเข้าไปเนี่ยมันก็แทบจะตายแล้วนะต้องให้พี่เปยๆของเราเนี่ยมาถอนเข็มให้ชีวิซานซื่อเนี่ยก็ถึงกับบ่นเลยเลยครับถังหยาเนี่ยร้ายกาจจริงๆกะจะเอาข้าให้ตายเลยเนี่ยเปยๆก็บอกให้มันเนี่ยเงียบปากไปซะเลิกพูดมากแล้วก็จ่ายมาถ้าไม่จ่ายเนี่ยข้าจะเอาเข็มปักไว้ที่เดิมแล้วนะสุยซานซื่อเนี่ยก็ได้นำยาลูกกรออกมาจ่ายให้กับเปยๆระหว่างนั้นก็ได้มีรุ่นน้องคนหนึ่งเลยครับเข้ามาบอกว่างานประลองเนี่ยพร้อมแล้วพวกท่านพร้อมที่จะลงสนามแล้วหรือยังสุยซานซื่อเนี่ยก็เตะหน้ารอบอกกับศิษย์น้องคนนั้นไปว่าพวกเขานั้นพร้อมลงสนามทุกเมื่อทำเอาศิษย์น้องคนนั้นเนี่ยต้องฟินสลบลงไปเลยตัดภาพมาอย่างด้านนอกหวังตงเนี่ยเขาก็ได้มาที่นี่ด้วยเลยครับทำเอาวินฮาวเนี่ยก็ต้องตกใจเจ้ามาที่นี่เพื่อดูด้วยงั้นหรือหวังตงก็ตอบว่าแน่นอนสิข่าวมันออกจะดังถึงขนาดนั้นระหว่างนั้นฉางหยาก็บอกกับวินฮาวว่าวินฮาวเนี่ยยังไม่แนะนำตัวเธอให้กับเขารู้จักเลยนะพอหวังตงเห็นถังหยาเนี่ยก็ต้องตกใจเลยฮะเพราะถังหยาเนี่ยเป็นคนที่สวยมากก่อนที่วีฮาวจะได้แนะนำทั้งสองให้รู้จักกันและกันระหว่างนั้นเนี่ยถังหยาก็ได้ชวนหวังตงเข้าสำนักถังด้วยเลยครับและพอหวังตงรู้ว่าถังหยามาจากสำนักถังเนี่ยก็ต้องตกใจถังหยาพอเห็นแบบนั้นเนี่ยจึงได้ขิงไปอีกว่าเธอเนี่ยเป็นประมุขคนปัจจุบันของสำนักถังแล้วนะหวังตงพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็คิดจะเข้าร่วมกับสำนักถังโดยก็ให้เหตุผลไปว่าเขาอยากจะไปศึกษาเล่าเรียนที่สำนักถังนะเรื่องอาวุธลับอะไรแบบนี้ไม่นานการประลองเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นทั้งสองไปเปิดสุยชานซื่อก็ได้เปิดตัวออกมาจากรูปปั้นที่สูงตระหง่านก่อนที่จะได้พากันกระโดดลงพื้นอย่างเท่เรียกได้ว่าเรียกเสียงเชียร์จากทุกคนมากมายระหว่างนั้นถังยาก็ได้กระซิบบอกแผนการให้กับวินฮาววินฮาวพอได้ฟังเนี่ยก็ถามว่าจะดีงั้นหรือแน่นอนถังยาที่พี่เลนเนี่ยก็ตอบว่าดีสิขณะเดียวกันนั้นนะครับพวกไปเปิดก็ได้เรียกวิญญาณชุดออกมาทางฝั่งของไปเปิดเนี่ยเป็นวิญญาณมังกรที่น่าสะพรึงกลัวส่วนทางฝั่งสุยซานซื่อนั้นก็เป็นเต่าเสวียนหมิงตบะของทั้งคู่นั้นแข็งแกร่งพอๆกันทั้งสองเนี่ยล้วนเป็นสุดยอดวิญญาณสัตว์ทั้งคู่ไม่นานไปเปิดเนี่ยก็ได้เป็นฝ่ายเปิดการโจมตีก่อนทางฝั่งสุยซานซื่อเขาก็ได้เรียกโล่ออกมานั่นก็เลยทำให้การโจมตีของไปเปิดนั้นไร้ผล เปยเปยที่เห็นแบบนั้นนะครับก็คิดจะใช้เคล็ดวิชากรงเล็บมังกรส่วนทางด้านสุยชานซื่อที่เห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ได้พูดออกมาว่ามาดูกันซิว่าเคล็ดวิชากรงเล็บของเจ้ากับเกราะของข้าอันไหนจะแข็งแกร่งกว่ากันว่าแล้วสุยซานซื่อเนี่ยเขาก็ได้เรียกค่ายกลเสวียนหมิงออกมาและทันทีที่เปยเปยโจมตีเข้าไปที่โล่นั้นนะครับก็ถึงกับทำให้เขามึนหัวกันเลยทีเดียวสุยซานซื่อที่เห็นแบบนั้นนะครับก็ได้ใช้โล่ในการโจมตีเปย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 เขาก็ได้ใช้มือในการป้องกันเอาไว้แต่พอรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยสุยชานซื่อก็ได้มาโผล่ข้างหลังของเขาเสียแล้วแต่ถึงกระนั้นเปยเปยก็ยังสามารถรับการโจมตีของสุยชานซื่อได้แต่ว่าการโจมตีของสุยชานซื่อเนี่ยก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะจนทำให้เปยเปยเนี่ยต้องพลาดท่าแต่ในตอนที่เปยเปยกำลังจะโดนโจมตีอยู่นั้นวีฮาวเขาก็ได้ใช้พลังจิตของเขาโจมตีไปที่ดวงจิตของสุยชานซื่อทำให้สุยซานซื่อนั้นมึนหัวจนโดนเปยเปยใช้หมัดมังกรโจมตีเข้าไปเต็มๆและได้เลยว่าหมัดเดียวน็อกนะฮะน้องสวยที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับเชิดหน้าใส่ส่วนทางด้านวีฮาวเนี่ยก็รู้สึกมึนหัวเลยครับในตอนแรกวีฮาวก็แค่จะใช้จิตตรวจจับในการช่วยเปยเปยแต่เขาเนี่ยก็อดใจไม่ได้ที่จะลองเคล็ดวิชาใหม่ที่เทียนเมืองนั้นเคยบอกเอาไว้ซึ่งเขาก็ไม่นึกเลยว่ามันจะกินพลังจิตมากถึงขนาดนี้ไม่นานก็ทำให้ตัวของวินฮาวเนี่ยต้องสลบลงไปเลยครับหวังตงที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เป็นห่วงและถามว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นถังหยาก็เลยมาบอกว่าคงจะใช้พลังวิญญาณยุทธมากจนเกินไปนะพักสักหน่อยก็คงจะดีขึ้นแล้วละทำให้หวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็เพิ่งจะรู้สาเหตุที่สุยชานซื่อควบคุมตัวเองไม่ได้ชั่วขณะเนี่ยไม่นึกเลยว่าจะเป็นฝีมือของวีฮาวหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาส่งวีฮาวที่ห้องเปยเปยก็ได้ป้อนยาลูกกรให้กับวีฮาวเพื่อฟื้นตัวซึ่งเป็นยาลูกกรที่ได้รับมาจากสุยชานซื่อนั่นแหละฮะเป็นยาที่มีชื่อว่าเสวียนสุยและก่อนที่พวกเขาจะกลับไปเนี่ยถังยาก็ได้ไว้วางกับหวังตงอีกด้วยว่าหลังจากที่วีฮาวฟื้นขึ้นมาแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมไปขายปลาอีกล่ะเธอจะรอนะทำเอาหวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็เคกกระบาลไปทีนึงนี่เจ้ายังจะห่วงเรื่องกินอีกหรือไม่ทันไรก็แหกกฎของสำนักศึกษาซะแล้วพร้อมกับเปยเปยที่ได้คืนเข็มให้กับถังยาด้วยและพอทั้งสองคนได้ออกไปนะครับหวังตงเนี่ยก็ได้มาคิดกับตัวเองว่าไอยาสุยชุยเนี่ยมันมีฤทธิ์ทำให้พลังฟื้นฟูขึ้นอย่างรวดเร็วอีกทั้งมันก็ยังบำรุงร่างกายต่างๆนานาอีกนะเรียกได้เลยว่ายานี้เม็ดเดียวเนี่ยสามารถขายได้หลายร้อยเหรียญวิญญาณเลยทีเดียวไม่นึกเลยว่าศิษย์พี่คนนั้นจะใจกว้างถึงเพียงนี้แต่ก็นะหลังจากที่กินยาสุยชุยนี้เข้าไปก็มีผลข้างเคียงที่น่ากลัวยิ่งจบตอนที่หกเอาเลยครับผมก็จบแล้วนะฮะกับตอนที่หกของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนถ้าหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้ของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยสำหรับคลิปนี้นั้นเวลาของผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับทุกคน See you ครับ